ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงคราม วิกฤตเศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อ ครูเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยนะคะ คงจะติดตามและได้ยินเรื่องราวเหล่านี้จากฝั่งประเทศเยอรมนีมาบ้าง หลายคนเริ่มวิตกกังวล หลายคนก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ประเทศเยอรมนีเนี่ยยังเป็นประเทศที่น่าจะไปเรียนต่อ ยังเป็นประเทศที่น่าจะไปทำงานหรือใช้ชีวิตหรือเปล่าไหม ในรีวิวฉบับ 2023 วันนี้ เราจะพาทุกคนคุยกันในทุกประเด็นที่พวกเราจะต้องรับมือกันค่ะ สำหรับประเด็นแรกที่เราจะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ นั่นก็คือในเรื่องของ Inflation หรือว่าภาวะเงินเฟ้อ หลายคนที่ติดตามข่าวเนี่ยนะคะ ก็คงจะเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อที่เยอรมันเนี่ยดีดตัวขึ้นไปสูงมาก โดยในช่วงเดือนตุลาคม 2022 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินเฟ้อที่เยอรมนีเนี่ยดีดขึ้นไปถึง 10.4% นั่นหมายความว่าตั้งแต่มีการเก็บสถิติเรื่องค่าเงินเฟ้อตั้งแต่ปี 1950 ที่ผ่านมา ตุลาคมปีที่แล้ว ค่าเงินเฟ้อของเยอรมันนั้นดีดขึ้นไปสูงสุดเลยทีเดียว แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมา ค่าเงินเฟ้อตัวนี้ก็ได้ลดลงมาอยู่ที่ราวๆ 8.7% นั่นหมายความว่าดีขึ้นเล็กน้อยคราวนี้เนี่ยถ้าเราจะลองมองดูข้อมูลที่ลึกลงไปกว่านั้นนะคะ เขาก็ได้บอกว่าในส่วนของค่าพลังงานที่ผู้บริโภคที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีต้องรับภาระกันนั้น จะอยู่ที่ราวๆ 23.2% ส่วนค่า Lebensmittel หรือค่าเครื่องของอุปโภคบริโภคที่เราใช้จ่ายซื้อกันจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยตัวนี้ผู้บริโภคจะต้องรับภาระในการดีดตัวสูงขึ้นถึงราว 20.1% ทีเดียว ตรงนี้เนี่ยถ้าหากจะพูดถึงการใช้ชีวิตที่เยอรมนีของครูในช่วงที่ผ่านมา ก็ต้องขอยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาว่าค่าใช้จ่ายในการครองชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าอาหารการกินเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากจริงๆ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าครูไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้ออาหารหรือว่าเพื่อจ่ายกับข้าวประจำสัปดาห์เนี่ยสินค้าปริมาณประมาณเนี้ยที่ครูซื้ออยู่ตลอดเนี่ยจะจ่ายกันอยู่ที่ 50-60 ยูโรต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้ถ้าหากครูต้องการจะซื้อข้าวของปริมาณที่เท่ากันเลยเนี่ยนะคะ อาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าเนี่ยสูงถึง 70-80 ยูโรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นความต่างตรงนี้ก็เป็นภาระที่เพิ่มขึ้นที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆ แน่นอนว่าถ้าหากว่าเราต้องอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการเรียนรู้และการปรับตัว เราอาจจะต้องเลือกสินค้าเลือกบริการบางอย่าง หรือตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ง่าย แต่มันก็จะมีทางให้เราเอาตัวรอดกันไปได้ค่ะ ประเด็นถัดมาที่เราจะพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ Einbürgerungsgesetz ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนว่า ยังไงแล้วเนี่ยก็อยากจะให้อดใจรอแล้วก็เช็คข้อมูลเนี่ยเมื่อกฎหมายเนี่ยออกบังคับใช้อย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ร่างกฎหมายที่มีการเสนอเข้าไป แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะผ่านเนี่ยนะคะ ในส่วนของการได้มาซึ่งสัญชาติเยอรมันที่จะง่ายขึ้นมีอะไรบ้าง ประการแรกเนี่ยเขาบอกว่าผู้คนเนี่ยจะสามารถถือ2สัญชาติได้ เพราะว่าแต่เดิมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเราเนี่ยได้สัญชาติเยอรมันจะต้องสละสัญชาติเดิม แต่คนไทยเราเนี่ยนะคะโชคดีมากๆ จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยได้รับการยกเว้นว่าเราสามารถถือสัญชาติไทยเอาไว้ด้วยได้ แต่ว่ากฎตัวนี้ที่กลายเป็น Doppelte Staatsbürgerschaft เนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้กับคนจากทุกๆชาติเช่นเดียวกัน ถัดมาจากที่เราเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในเยอรมนีแล้วก็เข้าเกณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมด 8 ปี เพื่อที่จะมีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติได้ แต่ตรงนี้ก็จะมีนโยบายใหม่ที่เรียกว่า acht auf fünf นะคะ นั่นก็หมายความว่าจากแต่เดิมเนี่ยที่จะต้องอยู่และรอกันถึง 8 ปีเนี่ยก็จะเหลือ 5 ปี และยังมีกรณียกเว้นอีกมากมายที่การได้มาซึ่งสัญชาติเนี่ยนะคะ หรือสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติเนี่ยจะย่นย่อระยะเวลาให้สั้นเข้ามามากกว่านั้น คราวนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะเคยได้ยินว่า ถ้าเราต้องการยื่นขอสัญชาติ เราจะต้องสอบ B1 ให้ผ่านใช่ไหมคะ แต่ไอ้เจ้ากฎหมายตัวใหม่เนี่ยบอกว่าถ้าเป็นบุคคลที่อายุมากหรือเรียกได้ว่ามาในรุ่นของ Gastarbeiter Generation ก็คืออันนี้ต้องย้อนประวัติศาสตร์กันนิดนึงว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยประเทศเยอรมันเนี่ยก็ต้องการได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาก แล้วคนงานแรงงานผู้ชายก็ไม่มีเพราะว่าเสียชีวิตไปเยอะเลยจากสงครามใช่ไหมคะคราวนี้ก็เกิดการนำเอาแรงงานชาวต่างชาติที่เด่นๆเลยก็อาจจะเป็นชาวตุรกี หรือชาวอิตาลีเนี่ยอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่เพื่อเป็นแรงงานสำคัญในการบูรณะซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ซึ่งในยุคนั้นนะคะคนที่มาในยุคนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อายุมากๆแล้ว หลายคนเนี่ยยังไม่มีสัญชาติเยอรมันเลย เพราะว่าสอบ B1 ไม่ผ่าน ในกรณีนี้กฎหมายตัวใหม่ก็บอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่มาตั้งแต่รุ่นนั้น ถ้าจะเอาที่เกณฑ์อายุเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอายุครบ 67 ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ยังไม่มีสัญชาติ แต่อยู่เยอรมันมานานแล้วเหลือเกิน แล้วยังสอบ B1 ไม่ผ่าน ตรงนี้จะมีข้อยกเว้นด้วยนะคะว่าการสอบ B1 เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นเพียงแค่การสอบพูดหรือ mündliche Prüfung เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคุณสามารถใช้ภาษาสื่อสารในชีวิตประจำวันได้เพียงพอก็พอ แต่อันนี้เนี่ยสำหรับคนในรุ่นนั้นนะ คนในรุ่นเราๆที่มาก็ยังต้องการ B1 อยู่เหมือนเดิมนะคะ และประเด็นสุดท้ายที่พ่วงมากับกฎหมายตัวนี้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือ เด็กๆที่เกิดจากพ่อแม่ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ จะมีสิทธิ์ได้รับสัญชาติเยอรมันโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้เนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่เกิดจากพ่อหรือแม่ต่างชาติ ที่อาศัยอยู่ในเยอรมันแบบถูกต้องตามกฎหมายมาแล้วเนี่ยอย่างน้อย 5 ปี ถ้าเด็กเกิดที่นี่ก็จะถือว่าจะได้สัญชาติเยอรมันโดยอัตโนมัติเลยค่ะประเด็นที่ 3 นะคะ ที่ครูจะไม่นำมารีวิวในคลิปนี้ก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือสถานการณ์ของที่พักอาศัยในประเทศเยอรมนีหรือที่เรียกกันว่า Unterkunft ต้องทำใจเลยว่าจากสถิติเนี่ยค่าเช่านะคะในพื้นที่ต่างๆเนี่ยทยอยปรับตัวกันเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2021 เนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยของทั้งเยอรมนีเนี่ยนะคะค่าเช่านะคะหรือว่าค่าที่อยู่อาศัยเนี่ยได้ปรับตัวสูงขึ้นเฉลี่ยนะราว 3.5% คราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูกันว่าในแต่ละเมืองเนี่ยนะคะหรือว่าในแต่ละโซนของประเทศเยอรมนีเองเนี่ยค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยก็มีราคาที่สูงต่ำเนี่ยที่แตกต่างกันไป โดยจากสถิติเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่หรือบริเวณที่ค่าเช่าบ้านหรือว่า Mietwohnung ต่างๆเนี่ยยังมีราคาต่ำหรือราคาค่อนข้างถูกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเป็นเมืองที่อยู่ในฝั่งตะวันออกเก่านั่นเอง โดยเขาบอกว่าถ้าจัดลำดับกันแล้วเนี่ยนะคะเมือง 4-5 เมืองเหล่านี้เราเรียกได้ว่ามีราคาค่าที่พักหรือค่าเช่าบ้านเนี่ยที่ถูกที่สุดในเยอรมันเลย อันได้แก่เมืองพลาเวนนะคะเมืองสวิคเคาเมืองคอตบุตนะคะเมืองกีราซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในโซนตะวันออกเนาะอย่างที่เราว่า และแน่นอนว่า 5 เมืองที่ครองแชมป์นะคะเป็นแบบเมืองที่ค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าใช้จ่ายในการหาที่พักอาศัยเนี่ยสูงเสียดฟ้าเลยนะคะ อันดับหนึ่งก็เป็นใครอื่นไปไม่ได้นั่นก็คือมินเชนตามติดมาด้วยฟรังก์ฟวร์ตและสตุตการ์ตแต่เบอร์ลินนั้นเนี่ยนะคะแต่เดิมเนี่ยค่าที่พักเนี่ยไม่ได้สูงมากตอนครูมาอยู่ใหม่ๆก็ยังไม่ได้สูงมาก แต่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเบอร์ลิน boomt นะก็คือแบบรุ่งมากรุ่งมากไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าเบอร์ลินเองเนี่ยนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องที่พักเนี่ยดีดตัวขึ้นไปครองแชมป์อันดับที่ 4 เลย ของเมืองที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้แพงมากที่สุด แล้วก็ตามมาติดๆด้วยอันดับที่ 5 ก็คือฮัมบวร์กนั่นเอง เรียกได้ว่าการหาข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวปัจจัยที่จะบอกเราอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เลือกได้เนาะว่าเราจะไปอยู่เมืองไหนกันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าณเบื้องต้นที่เราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าที่พักเนี่ยจำกัด ก็อาจจะต้องลองมองหาเมืองที่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างต่ำก่อนนะคะ ในประเด็นก่อนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในวิดีโอนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการศึกษาในระดับอุดมศึกษาของประเทศเยอรมนี นักเรียนนักศึกษาชาวไทยจำนวนมากให้ความสนใจที่จะมาศึกษาต่อที่เยอรมนีนี้ แต่ทุกคนทราบไหมคะว่าเยอรมนีเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 นะได้มีการเก็บข้อมูล เขามีหลักสูตรที่เปิดสอนอยู่ในระดับอุดมศึกษาทั้งหมด อันนี้คือจำนวนหลักสูตรนะคะ มากกว่า 20,000 หลักสูตร ที่น่าสนใจก็คือในปี 2011 ซึ่งย้อนไปราว 10 ปีนิดๆที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนนักศึกษาเนี่ยในระดับอุดมศึกษาเนี่ยอยู่รวมทั้งประเทศเนี่ยราว 2,200,000 คน แต่เมื่อเวลาผ่านมานะคะ ล่าสุดในปี 2023 เนี่ยสถิติบอกเราว่าจำนวนนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาที่เยอรมนีนั้น เพิ่มกลายเป็น 2,900,000 คนหรือเกือบ 3 ล้านคนแล้ว ตรงนี้หลายๆ คนก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมจำนวนนักศึกษาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะจัง ครูก็จะต้องขอบอกในประเด็นนี้ว่าเหมือนอย่างที่ประเทศไทยนะคะว่าเราเองเนี่ยก็มีความนิยมในการที่จะเรียนในระดับอุดมศึกษากันมากยิ่งขึ้น ยังไม่นับว่านักศึกษาต่างชาติที่ให้ความสนใจแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพการศึกษาของประเทศเยอรมนี แล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเรียนกันที่เยอรมนีอีก เหตุนี้ก็เลยทำให้นักศึกษาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่เราเห็นนั่นเอง และอีกข้อมูลหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ นั่นก็คือจากเดิมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปราวปี 2011 เนี่ยจำนวนนักศึกษาที่เรียนอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นเอกชน Privatschulen เนี่ยจะมีอยู่แค่ราวๆ 24,000 คน แต่ว่าในปีนี้นะคะ ตัวเลขเนี่ยเปลี่ยนไปมากเลย ทราบไหมคะว่าตอนนี้มีนักศึกษาในประเทศเยอรมันที่ลงทะเบียนเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย หรือสถาบันระดับอุดมศึกษาของเอกชนอยู่เท่าไหร่ ตัวเลขนี้นะคะ ปีล่าสุดกลายเป็น 320,000 คนโดยประมาณ นั่นหมายความว่าตัวเลขของนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาเอกชนนั้นถีบตัวสูงขึ้น แน่นอนว่าการแข่งขันธุรกิจการศึกษาในภาคเอกชน ก็เข้มข้นไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าใครเนี่ยต้องการมาศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นเอกชนของเยอรมันเนี่ยก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษ มีการ service เราเป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้สิ่งที่เราจะต้องแลกมานั้น นั่นก็คือค่าใช้จ่ายหรือค่าเทอมที่ค่อนข้างสูงมากเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับนักศึกษาหลาย ๆ คน นั่นก็คือตัวเลขอายุค่าเฉลี่ยของผู้ที่จบการศึกษา เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงเคยได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาบ้างว่า การศึกษาที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยเราก็จะต้องใช้เวลานานหลายคนเรียนกันแบบหลายเทอมมากกว่าจะจบใช่ไหมคะแต่จริง ๆ อันนี้เป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าจากสถิติเนี่ยแต่เดิมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยของผู้ที่จบการศึกษาในสิ่งที่เรียกว่า Erststudium หรือว่าการศึกษาปริญญาใบแรกนะเทียบได้กับปริญญาตรีเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 26.6 นั่นก็คือเกือบๆจะอายุ 27 ปี แต่ตอนนี้จากสถิติล่าสุดเนี่ยบอกว่าผู้ที่จบ Erststudium หรือว่าการศึกษาระดับ Bachelor เนี่ยอายุเนี่ยลดมาอยู่ที่ราวๆ 23 ปี ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยก็มากกว่าค่าเฉลี่ยหรือว่าผู้ที่จบการศึกษาปริญญาตรีในประเทศไทยไม่เท่าไหร่เองนะคะ นั่นก็จะหมายความว่าคนเยอรมันเองเนี่ยไม่ขยันเรียนมากขึ้น ก็สามารถจัดการตัวเองได้ดีขึ้น หรือว่าไปทำสิ่งต่างๆ ระหว่างเรียนน้อยลงทำให้เรียนจบการศึกษาได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราได้ยินว่าเรียนนานๆตรงนี้ก็อาจจะกังวลใจกันได้น้อยลงแล้วค่ะ สำหรับประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดคุยเพื่อทิ้งท้ายจบการรีวิวในวันนี้ ถ้าเราจะมองว่าเป็นปัญหาของเยอรมนีก็อาจจะใช่ แต่ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นโอกาสสำหรับใครอีกหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศไทยและกำลังมองหาลู่ทางที่จะขยับขยายหรือย้ายมาประกอบอาชีพหางานทำที่เยอรมันก็อาจจะได้เหมือนกัน เพราะว่าในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือปัญหาในเรื่องของ Fachkräftemangel นะคะการขาดแคลนบุคลากรอันมากมาย หลาย ๆ ตำแหน่งหลาย ๆ ด้านของประเทศเยอรมนี โดยสถิติล่าสุดเนี่ย Agentur für Arbeit เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับเราว่ามีตำแหน่งกว่า1,200,000 ตำแหน่งที่ว่างอยู่ นั่นหมายความว่าผู้ประกอบการต้องการ Mitarbeiter ต้องการผู้ที่จะเข้าไปทำงาน แต่ตำแหน่งกว่า 1 ล้านตำแหน่งนี้หาคนเข้าไปปฏิบัติงานไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทาง IHK เนี่ยก็ยังได้ให้ข้อมูลหรือว่าให้ตัวเลขเพิ่มเติมมาว่าจากปี 2022 ไปจนถึงปี 2035 ตำแหน่งต่างๆนะคะในภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็จะขาดแคลนเนี่ยมากกว่า 390,000 ตำแหน่งต่อปีนะคะนั่นหมายความว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปในทุกๆปีอีกนานนับหลายปีหลังจากนี้เลยทีเดียว คราวนี้เนี่ยถามว่าตำแหน่งหรือว่าบุคลากรที่ขาดแคลนเนี่ยเขาขาดแคลนกันในสาขาไหนหรือว่าเป็นบุคลากรในอาชีพไหนนะคะ อาชีพหรือว่าสาขาที่ติดอันดับมาเลยว่าไม่มีบุคลากรหาคนไม่ได้ นั่นก็ได้แก่งานจำพวก Sozialarbeit หรือว่างานด้านสังคมสงเคราะห์ Erziehung นะคะหรือว่าบุคลากรด้านการศึกษาอันได้แก่ครูต่างๆ หรือว่าครูประจำโรงเรียนอนุบาล รวมไปจนถึงงานด้าน Pflege นะคะนั่นก็คืองานดูแลผู้สูงวัยผู้เจ็บป่วยต่างๆ นั่นเอง และนอกจากใน 3 สาขาดังกล่าวนะคะที่จะมีการขาดแคลนแรงงานจำนวนมากแล้วเนี่ยนะคะ บุคลากรในด้านที่คุณอาจจะเคยได้ยินนะเขาใช้ตัวย่อว่า MINT หลายคนคงคิดว่าอุ้ยไอ้เจ้าการขาดแคลนแรงงานหรือว่าบุคลากรต่างๆเนี่ยมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตไหมหรือว่าเราสามารถสัมผัสมันได้ในชีวิตไหม จริงๆในฐานะผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ครูก็จะต้องขอบอกทุกคนว่าการขาดแคลนตรงนี้มันรับรู้หรือเรารู้สึกได้เลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ บางทีเนี่ยบางคลินิกนะ เราเคยโทรไปติดต่อเนี่ยได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้เวลานี้ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นคลินิกหรือว่าหลาย ๆ หน่วยงานของราชการเนี่ยถ้าคุณต้องการโทรไปสอบถาม หรือว่าติดต่อทางโทรศัพท์เนี่ยบางหน่วยงานเนี่ยโทรได้แค่สัปดาห์ละ 1-2 วัน ในช่วงเวลาแค่ราวๆ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาขาดแคลนบุคลากรที่จะทำงานนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือทั้ง 5 ประเด็นที่ครูอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับทุกคนในวิดีโอนี้ เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวเยอรมนีปี 2023 ที่น่าจะตรงไปตรงมาและน่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการนำไปประกอบการตัดสินใจหรือการวางแผนต่างๆ คิดว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ส่วนคลิปต่อๆไปนั้น เราจะมาคุยกันหรือว่าครูจะนำเสนออะไรทุกคนนั้นก็อยากจะฝากให้ติดตามกันด้วยอย่าลืมว่าช่วยกดติดตามกด subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว และเพื่อไม่พลาดข้อมูลสดใหม่แบบนี้ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนจากบรรยากาศยามเย็นในวันอาทิตย์กรุงเบอร์ลิน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Auf Wiedersehen.
สำหรับประเด็น <laughs> ปากแข็งนิดหน่อยขอโทษ สำหรับประเด็นแรก ที่เรียกว่า acht auf fünf ผมไม่โอเค ทีนี้น้ำมูกไหลออกมาตรงนี้เลย ประเทศเยอรมันเนี่ยเป็น ขอใหม่นะ คราวนี้ไม่ได้